พระปิดตา พิมพ์พุงป่อง เนื้อชินตะกั่ว หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ธรรมดาเราจะเห็นว่าพระปิดตา พิมพ์พุงป่องเนี่ยจะเป็นเนื้อผงผสมว่านที่หลวงปู่ศุขท่านสร้าง องค์จะเล็กๆแต่นี่เป็นเนื้อชินตะกั่ว ที่อายุถึง คราบความเก่า ไข เดิมทีพระองค์นี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติก เก่าๆแกะออกมาสภาพก็ออกแบบนี้ ครับ ปิดตาหลวงปู่ศุข พิมพ์พุงป่อง เนื้อชินตะกั่ว วัดปากคลองมะขามเฒ่า ครับ